สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Power ที่ Evo เรียบร้อยแล้วนะครับ
おうおう、ひれ伏せ人間、わしの名はパワー。
โอเคนะครับ damage วางขั้นแรกก็ ประมาณ 2,000 นะครับ เป็นการตี 2 ฮิตเนาะวางขั้นแรกก็ตี 2 ฮิตเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูท่าโจมตีที่ 2 กัน เป็นการกระโดดเอาค้อนทุบนะครับ อันนี้เป็น ID ของเพื่อนผมนะครับ นี่ ได้ power มา คือวง Circle AOE นี่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ไอเป็กนี่ก่อน EVO นี่คือมันไอ้นี่อยู่แล้วใช่ปะ ทุบอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
เหมือนมันจะติดสถานะอะไรด้วยหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจอะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู
เลือดมันน้อยไปอ่ะ
ท่าโจมตีที่ 3 กันเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่ากี่ฮิตนะ โหโคตรเท่นะครับ เป็นการเอาเคียวออกมานะครับ ฟันแล้วก็เหมือนระเบิดเลือดนะ นี่ ตี5วิ ขั้นต่อไปตี9วิ มาก็ ทำไมถึงเพิ่มเวลาการโจมตีล่ะ damage ตอนนี้นี่ 80,000 เข้าไปแล้วนะครับ แต่ตีช้าไปนิดนึง ตี2ฮิตนะครับ ประมาณผมคิดว่านะ2ฮิต ตีอย่างงี้ครับ พอ max แล้วเนี่ย damage ก็จะประมาณ 92,000 นะครับ เดี๋ยว ขอความคิดเห็นจากเพื่อนผมนะครับ เจ้าของ ID เป๊กมึงว่าไง คิดว่าไง
อืมเพิ่มแค่ damage เหรอ
เออเพิ่ม damage แล้วก็เพิ่มเวลาโจมตี มึงคิดว่าไง 90,000 เลยนะเว้ย
ก็ได้อยู่แหละ
ได้อยู่ใช่ปะ
เออ ยังไม่เอโวแม่งตีเก้าเก้าจุดหนึ่ง
เท่ปะเท่ปะเอฟเฟกต์เท่ปะ
เท่ดีนะเอฟเฟกต์แม่งเท่จริงท่าเนี้ย
ก่อน EVO มีปะ
มี
คืออะไรเพิ่มแค่ damage เหรอ
น่าจะ
โอเคก็
แต่ก็ได้อยู่นะเกือบแสน
ประมาณนี้แหละครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม